อยากสิถามว่าคู่อื่นเป็นแบบคู่ผมบ่ครับ ในมื้อเงินเดือนออก ตื่นเช้าเมาขี้ตา บ่ทันเฮ็ดอิหยังเลย อันดับแรกที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือ โอนเงินเดือนทั้งหมดให้ศรีภรรยาครับผม ปลุกเฮาตั้งแต่เช้า นึกว่ามีเหตุการณ์อิหยัง ที่แท้มื้อเงินเดือนออก โอ้ยเนาะ จะแม่นคัก แต่ก็นั่นแหละครับ จากการกระทำที่ดีของเฮา ผลลัพธ์การตอบแทนมันก็ดีตาม การใช้ชีวิตแต่ละมื้อก็ง่ายขึ้นอีก ตื่นเช้ามาเมียก็เฮ็ดกับข้าวให้กินเลยแหละครับ งานบ้านงานเรือนก็ทำแทนเฮาเบิด มื้อนี้จะแม่นดีคัก จากปกติที่เฮาเฮ็ด มื้อนี้หมู่แอมก็จัดการให้เบิดทุกอย่างเด้อครับ
คนที่ล้างจานเก่งขนาดเนี้ย เป็นของคุณนะ
เป็นไดครับ หวานเจี๊ยบบ่ เงินเดือนของเฮาอาจสิบ่หลาย แต่ว่าก็โอนให้เขาเบิดทุกบาท มันเป็นการแสดงความจริงใจที่แท้จริงเด้อ ถ้ามื้อใดตื่นขึ้นมาแล้วซักซ้านี่ มื้อนั้นละเจ้าต้องระวังตัวไว้ให้ดี นึกว่าเป็นมื้อประจำเดือนมา โอ้ย จะแม่นน่ากลัวคักผม อย่าดราม่ากันเด้อครับ เป็นหยังผมคือโอนเงินให้หมู่แอมเบิดทุกบาททุกสตางค์ เพราะว่าเฮาได้คุยกันแล้วเด้อ ตามที่หลายๆคลิปได้บอกไปนั่นล่ะครับ ให้เมียถือเงินน่ะดีที่สุด เฮาอยากได้อิหยังก็แค่สั่งเอา หมู่แอมลาวบ่เคยขัด จัดให้ตลอดครับ หมู่แอม หมู่แอม
ว่า
มีพัสดุมาส่งว่ะ อยู่โรงพยาบาลเนี่ย หน้าโรงพยาบาลเนี่ย รับนำกันเด้อ
โอเค
เออ น่าสิได้จ่ายค่าปลายทางอยู่ดอก จักนิดๆหน่อยๆ บ่หลายบาทดอก
100 กว่าบาทได้อยู่
ที่แน่ เมียที่ดี
คือ
คนนี้แหละ
ยัง
เต็มแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
มันเนี่ยมันรวมยอดให้เลยครับ สแกนสองชิ้น
อ๋อ สอง
จะรวมยอดเลย
5,150
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
สั่งอะไร 5,000
เออ สองชิ้นนะ สองชิ้นเข้าใจไหม โอ้ สวย สวย หมู่แอมสวยนี่ สวย สวย สวย
แต่ตอนโอนเงินเนี่ยนะ
สวย สวย สุดยอด เอ้ย ใจเย็นตา สวยไหม สวยไหม
ครับ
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 ครับ สุดยอด ขอบคุณ
สั่งอีหยัง 5,000
เฮ้ย เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งเอา เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งเอา โอเคนะ
มาเบิ่งดู สั่งมาหยัง น้อง พี่น้อง
เปิดเบิ่งครับ เปิดเบิ่ง
โอ้ย ตื่นเลยเนาะ 5,000 กว่าบาทเนาะ
เออ
หรือว่าเธอเซอร์ไพรส์เรา
ใช่ เซอร์ไพรส์เธอไง รอลุ้น รอลุ้น
จริงปะเนี่ย
อีหลีอะเนาะ คนฮักเมียเนาะ
จริงวะ
โอ้ แต่กล้องอะงามเนาะ แต่คนฮักเมียครับ
มีใบเสร็จด้วยแก
กล้องงามเลย
ค่ะ ซื้อให้เราเหรอ
ใช่
จะรู้ไซส์เราด้วยเหรอ
รู้เลยเนาะ ยังจะไม่รู้เนาะ 8.5
ฮะ มันยาวเนาะ
โอ้โห ใหญ่แท้วะ
ผิดไซส์หรือเปล่า
เออ จะจำผิดไซส์หรือเปล่าเนี่ย
เซอร์ไพรส์เราแต่ผิดไซส์หรือเปล่าที่รัก
โหดเกิน
กลัวบ่แม่นละ
โหดเกิน
กลัวบ่แม่นละ
โอ้
พี่น้อง
เบิ่งดูนี่ ปาด
สรุป
สรุป
ซื้อให้เจ้าของ แม่นบ่
ให้รางวัลเจ้าของบ้าง เงินเดือนผัวคือเงินเดือนเมีย
โอนมาเมื่อเช้า
โอนมาเมื่อเช้า
ออกไปเมื่อเช้า
จบ
ผู้ใดบอกว่าสงสารหมู่เทศนะคะ
จำได้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยครับ